คนที่ปวดหลังข้อพับเข่าเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันบ้าง ตรงนี้ครับเอาไว้ล็อกเข่าให้เข่ามันตรง ส่วนใหญ่ก็มาจากคนที่มีอาการปวดเข่าอยู่แล้วใช้เข่าเยอะๆกล้ามเนื้อด้านหลังมันจะเกิดการอักเสบ หรือเช็คแบบแรกเลยก็คือเราลองยืด hamstring วิธีการก็ นอนลงมาอย่างนี้แล้วก็จับอันนี้ที่ควรจะทำนอนคว่ำนอนคว่ำนะ แล้วพับขาข้างที่มีอาการปวดเนาะเข้ามา ให้สุดแล้วค่อยๆเหยียดขาลงช้าๆเกร็งเกร็งขานะ คนที่ปวดหลังข้อพับเข่าเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันบ้าง แล้วมันรักษากันแบบไหน ใครที่มีอาการปวดหลังข้อพับเข่า เวลาเดินไปแล้วเข่าเนี่ยแทบจะเหยียดไม่สุดนะเหมือนเข่าทรุดตลอดเวลาใครที่มีอาการแบบนี้เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดหลังข้อพับเข่าแล้วก็เดินไกลๆจากเข่าทรุดแบบนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับหลังข้อพับเข่าจริงๆมันมีโครงสร้างหลายอย่าง ซึ่งผมก็มีอาการปวดหลังข้อพับเข่านะครับโครงสร้างที่จะทำให้เกิดอาการปวดได้ก็เช่น hamstring ก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะมีคนตอบในเพจเนี่ยถูกด้วยนะคือ hamstring อาจจะเกิดการฉีกขาดได้ hamstring คือกล้ามเนื้อสี่หัวนะมีหัวอยู่สี่หัวด้านด้านหนึ่งสองด้านหนึ่งสองอยู่อย่างเงี้ยมีการฉีกขาดได้ อีกอันนึงที่เจอได้บ่อย แล้วก็ทำให้เวลาเดินไปแล้วมันล็อกเข่าไม่อยู่หรือว่าเวลาลงบันไดแล้วมัน เหมือนไม่มีแรงจะเหยียดขาหรือเวลาวิ่งกระชากเนี่ยมันไม่มีแรงเลยก็คือเขาเรียกว่า popliteus popliteus ก็คือกล้ามเนื้อหลังข้อพับตรงนี้ครับเอาไว้ล็อกเข่าให้เข่ามันตรง ส่วนใหญ่ก็มาจากคนที่มีอาการปวดเข่าอยู่แล้วใช้เข่าเยอะๆกล้ามเนื้อด้านหลังมันจะเกิดการอักเสบหรือมีการตึงเกิดขึ้นได้นะฮะอีกอันนึงก็คือหัวของ gastroc หัวของกล้ามเนื้อน่องเราพูดภาษาอังกฤษไปเยอะหัวกล้ามเนื้อน่องเนี่ยเอ็นน่องเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดได้จากเราไปวิ่งออกกำลังกายเยอะๆมันตึงก็จะทำให้มีอาการปวดเกิดขึ้นได้ดังนั้นใครที่มีอาการปวดหลังข้อพับเข่าเนี่ยวิธีการเช็คแบบง่ายๆนะมาดู <coughs> เช็คแบบแรกเลยก็คือเราลองยืด hamstring วิธีการก็ นอนลงมาอย่างนี้แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็เหยียดขาขึ้น ถ้าใครที่รู้สึกมันเจ็บ แล้วก็โดนมากๆเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะเป็นปัญหามาจาก hamstring นะครับก็คือกล้ามเนื้อสี่หัวที่พูดถึงต่อมาครับ อีกอันนึงก็คือน่องเนาะถ้าน่องนะก็คือเขย่งปลายเท้า ดูซิว่าน่องมันปวดไหมถ้าเผื่อมันเป็นมาจากน่องการเขย่งเดินอย่างเงี้ยมันก็น่าจะทำให้เรารู้สึกปวดมากขึ้น แต่ถ้าใครไม่มีอาการปวดมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับหลังข้อพับเข่านะ บางอันนะจะเจอตุ่มน้ำออกมานะอันนั้นก็จะเป็นโรคถุงน้ำอีกทีนึงซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดถึงเราจะพูดถึงกล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า popliteus ที่อยู่หลังข้อพับ ตัวนี้มันเกิดการอักเสบครับ เราสามารถเช็คโดยการกดลงไปหาจุดกดเจ็บ ถ้าจุดกดเจ็บมันแป๊บลงมาอยู่หลังข้อพับเนี่ยแสดงว่าใช่แล้วนะน่าจะเป็นมาจาก popliteus ใครที่มีอาการปวดให้มาทำตามนี้เนาะวิธีการนะครับ ท่าแรกง่ายมากเหยียดเข่าตรงๆแล้วก็ ก้มแตะปลายเท้าเลยแบบนี้ นับหนึ่งถึงสิบ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ทำสักสองสามเซตนะ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือ จะทำนับหนึ่งถึงยี่สิบห้าเซตก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ทำสักทำสักรอบสองรอบก็พอวันหนึ่งอะทำแค่นั้นโอเคไหมประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันจะรู้สึกตึงใต้ข้อพับเข่านี้ถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้นนะให้ทำอย่างนี้ครับขาพาดไปบนเก้าอี้ กดโอ้ยหนังลั่นตึ๊บเลยเมื่อกี้ผมเนี่ยเคยเจ็บเพราะว่าไปเล่นบาสแล้วก็กล้ามเนื้อหลังข้อพับมันฉีกนะครับก็มาจาก hamstring ไม่ใช่ hamstring เป็น popliteus นะก็เจ็บอยู่เหมือนกันตอนนี้เวลาเดินเวลาอะไรก็จะล็อกขาไม่อยู่แบบนี้นะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบมันจะโดนที่บริเวณหลังข้อพับเลยเรายืดนะครับเวลาออกกำลังกายเสร็จแล้วเวลาเดินตอนเย็นเสร็จแล้วเนี่ยให้มาฝึกออกกำลังกายคนที่เป็น popliteus ด้านหลังส่วนใหญ่จะมีปัญหากับข้อเข่าข้อเข่าจะปวดบ่อย แล้วกล้ามเนื้อ popliteus เขาจะทำงานหนักเพื่อจะล็อกเข่าไว้เนี่ยเหมือนผมยืดอย่างเงี้ยมันจะดังกึกกักกึกกักอันนี้ท่าที่สองผมให้ห้าท่านะแค่ห้าท่าไม่ยากเลยแต่ทำทุกวัน นะครับเรายืดแบบนี้ยืดยืดก่อนนะยืดเสร็จแล้ว โอ้รู้สึกว่ามันจะคลายแล้ว มาต่อครับเราจะยืดที่แฮมสตริงไปด้วยวิธีการให้เราทำแบบนี้ครับ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเซตละสิบวินาทีครั้งละสิบวินาทีเนาะอันนี้ก็เหมือนกัน สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสิบวินาทีนะครับเหยียดขาตรงกระดกปลายเท้าลงมาแล้วดึงเข้ามา ค้างไว้นับหนึ่ง ถึงสิบทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตแบบนี้ก็ได้หรือจะทำค้างไว้นานกว่านั้นยี่สิบวิก็ได้นะครับแต่ทำสักห้า ห้าครั้งห้าเซตนะครับแล้วก็ทำเซตสักรอบสองรอบเนาะประมาณนั้นให้มันตึงให้มันคลายนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดนะทีนี้มาดู อีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องทำเลยก็คือออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อรอบเข่าแข็งแรงครับวิธีทำทำยังไงทำอย่างนี้ครับผมให้ดูด้านข้างเนาะสมมุติว่าผมนั่งเก้าอี้อยู่นะ ให้เราเหยียดขาขึ้นตรงๆเกร็งหัวเข่าแบบนี้กระดกปลายเท้าขึ้นค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็วางลงทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสัก ห้าถึงหก เซตเลยนะฮะ แบบนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อรอบๆเข่าเราทำแบบนี้ทุกวันอาการปวดหลังข้อพับเข่าจะค่อยๆดีขึ้นด้วยอ้าวมาดูอีกท่าหนึ่งท่าสุดท้ายอันนี้ที่ควรจะทำนอนคว่ำนอนคว่ำนะแล้วพับขาข้างที่มีอาการปวดเนาะเข้ามา ให้สุดแล้วค่อยๆเหยียดขาลงช้าๆเกร็งเกร็งขานะค่อยๆเหยียดลงช้าๆเนี่ยมันจะดังกึกกักกึกกักตลอดเลยอ่ะผมอะรู้สึกเลย ลองทำดูใครที่ปวดหลังข้อพับเข่าจะรู้สึกเลย เวลาลงช่วงช่วงท้ายๆเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะดังกึก เนี่ยกึกเลย <laughs> แบบนี้นะครับทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับแล้วค่อยๆวางลงมันจะเป็นการออกกำลังกายแบบเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อหลังข้อพับเข่าครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันบาดเจ็บมันก็เลยจะทำให้มันหายช้าเท่านั้นเองโอเคไหมครับแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันนะฮะอาจจะเน้นท่ายืดเนี่ยผมแนะนำว่าท่ายืดให้ไปยืดหลังจากทำสองท่าหลังแล้วนะท่ายืดไม่ต้องทำเยอะในช่วงแรกแต่พอเราทำท่าเมื่อกี้ทำเพิ่มความแข็งแรงกับอ่าค่อยๆเหยียดขาออกเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยไปยืดจะดีโอเคเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.